เออนี่เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดนี่ก็คือโลหะผสม ถ้าผสมออกไปทางเหลืองเขาจะเรียกว่า เออสำริดเหลืองนะครับ แล้วก็ถ้าออกไปทางแดงก็จะเรียกว่าสำริดออกแดง พระศูนย์ห้าเนี่ยมีสร้างด้วยกัน สองพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ พิมพ์เล็ก ลักษณะการสร้างนี่คือ หล่อโบราณแล้วแต่งด้านข้างนะครับ จะเอาด้านข้างให้ดู จะเห็นรอยแต่ง ทางด้านข้างนะครับ แต่งให้พระสวย เป็นรอยตะไบหยาบมากนะครับ ทั้งสองฝั่งจะมีการแต่งนะครับ หลังจะเป็นหลังเว้านะครับ เพราะฉะนั้นแต่งแล้วจะไม่ จะตรงตรงขอบ ด้านที่ติดกับขอบนี่จะจะโดนรอยตะไบเนี่ยมากหน่อย ส่วนตรงกลางจะเว้าลงไปถึงไม่ไม่โดนรอยตะไบนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่จะแต่งเป็นด้านสุดท้ายนะครับ คือจะแต่งสองข้างก่อน ขอบสองข้างนี้ก่อนนะครับ ซ้ายและขวานะครับ แล้วค่อยมาแต่ง แล้วก็แต่งด้านล่าง แล้วก็มาแต่งด้านหลัง เพราะฉะนั้นด้านด้านด้าน ด้านขอบด้านล่างที่ติดกับด้านหลังจะเห็นตะเข็บ ซึ่งพระแท้จะมีทุกองค์นะครับ ถ้าเกิดการแต่งด้วยตะไบหยาบ ซึ่งอันนี้เป็นโค้ดอย่างหนึ่ง ซึ่งของปลอมนี่คือ ของเลียนแบบนี่คือเขาไม่รู้เขาก็เลยไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ ส่วนองค์เล็กก็เช่นกันนะครับ จะมีการแต่ง ตะไบนะครับ ที่ขอบด้านข้าง ทั้งสองฝั่ง แล้วก็แต่งด้านล่างเสร็จมาแต่งด้านหลัง ก็จะเห็นตะเข็บนะครับ ตะเข็บติดขอบด้านหลัง ตะเข็บเล็กๆนะครับ เป็นรอยคล้ายๆว่าเนื้อโลหะมันปิ้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดตาย ซึ่งพระแท้ทุกองค์นี้ต้องมีแบบนี้นะครับ ถ้าหล่อแล้วแต่งต้องมีแบบนี้นะครับ โลหะที่สร้างนี่ก็คือเป็น เศษพระสำริด ที่แตกหักนะครับ เป็นพระเนื้อสำริดที่แตกหักแล้วก็ พวกปลายดาบปลายพวกดาบ ที่ไว้สู้กับพม่านะครับ แล้วก็พวกหอก ซึ่งทุกอย่างเป็นสำริดทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เหล็ก เพราะฉะนั้นแม่เหล็กจึงดูดไม่ติดครับ ซึ่งพระแท้นี่จะมีความคมชัดลึก เนื้อโลหะเนี่ย เก่า แห้ง รอยบัวบัวที่ขึ้นมาเป็นรอยเนี่ยถ้าเห็นองค์จริงจะชัดมากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งยืนยันได้ว่าพระเนี่ยไม่ได้ผสมด้วยเหล็กน้ำพีหรือว่าแร่เหล็กแม่เหล็กจึงดูดไม่ติดนะครับ ซึ่ง เป็นมาตรฐานวงการซึ่งเล่นกันมานานแล้วครับ ซึ่งไม่เหมือนกับที่อื่นที่ก็ ที่บอกแม่เหล็กดูดติดได้อันนี้ไม่มีครับยืนยันได้ว่าที่เล่นกันมาแต่ดั้งเดิมไม่มีการดูดด้วยแม่เหล็กติดแล้วก็เป็นพระเนื้อสำริดล้วนๆเพราะฉะนั้น การที่ ทำพระใหม่แล้วแม่เหล็กดูดติดได้แล้วมาบอกว่าเป็นพระเก่ามาทำย้อมให้เก่า มันไม่ใช่ครับ ต้องต้นตำรับต้องเป็นสำริด พระแตกหักสำริดและดาบและหอกสำริดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม คลิปต่อไปจะให้ชมที่เป็นองค์พิเศษพิเศษนะครับ